ด้วยปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้เกิดภัยแล้ง ประกอบกับการเติบโตของประชากรจากชุมชนขนาดเล็ก เป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ตามประชากรที่เพิ่มมากขึ้น กรมทรัพยากรน้ำบาดาล จึงได้ดำเนินโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชน เพื่อรองรับความต้องการน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคที่มากขึ้น และยังเพิ่มความมั่นคงในการเข้าถึงแหล่งน้ำของชุมชนในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ โดยตั้งระบบในพื้นที่แหล่งน้ำบาดาลที่มีศักยภาพเหมาะสม ซึ่งระบบพัฒนาน้ำบาดาลประกอบไปด้วย 1. บ่อน้ำบาดาลพร้อมเครื่องสูบน้ำจำนวน 2 ชุด 2. หอถังเหล็กเก็บน้ำจำนวน 1 ชุด 3. ถังกรองสนิมเหล็กจำนวน 1 ชุด 4. จุดบริการน้ำดื่มจำนวน 1 ชุด 5. ระบบกระจายน้ำเข้าสู่ระบบประปาหมู่บ้านจำนวน 1 จุด ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ดำเนินโครงการไปแล้วจำนวน 559 แห่ง มีผู้ได้รับผลประโยชน์แล้วจำนวน 447,200 คน และเมื่อเทียบค่าน้ำดื่มจากร้านสะดวกซื้อที่ 1.5 ลิตร ราคาเฉลี่ยที่ 15 บาท ชุมชนสามารถประหยัดค่าน้ำดื่มได้ถึง 5,800,000 บาทต่อปี